สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องใบบุญกัญญาณัฐอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมากินช็อกโกแลตดูไบแล้วก็ช็อกโกแลตอันนี้เลย แล้วก็ไม่รู้กันเหมือนกันว่ามันชื่ออะไร เริ่มแรกก็จะมากินช็อกโกแลตดูไบกัน เปิดตรงไหนเอานี่แล้วก็เปิดเปิดเลยโอ้มาดูกันว่าไส้ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ทำได้ อือโอ้โหตรงนี้มันเหนียวมาก นี่นะคะหน้าตาของนั้น นี่ มาเรามาลองกินกัน เออ อือหือทุกคนดูไส้ข้างในสิ เยอะมาก อร่อยด้วย ใครที่อยากไปซื้อก็ไปซื้อได้นะคะ ที่เซเว่นก็มีขาย กินอันนี้เสร็จ <laughs> ให้กินอันนี้ต่ออันนี้ละลายหมดแล้วอ่ะละลายจริงๆนะ แล้วจะแกะยังไงเนี่ยอันนี้ก็ไม่ละลาย <laughs> ได้เป็นชิ้นอย่างนี้อ่ะทุกคน นี่มาลองกินกัน อืม อร่อยมาก ถ้าให้เทียบอันนี้กับช็อกโกแลตดูไบ ช็อกโกแลตดูไบอร่อยมากนะคะ อร่อยมากกว่าอันนี้ อืม โอ้ขอตัวลาแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีค่ะ